สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ อี พี ที่ สามสิบห้า กันแล้วนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ที่จวนขององค์ชายสี่ ภรรยาของเขาได้บอกกับเขาว่า ระหว่างที่เขาไม่อยู่ มีขุนนางแวะมาหาเขาตลอด ตอนนี้ในราชสำนัก มีแต่คนสนับสนุนเขามากขึ้นเรื่อยๆ แต่นางก็บอกพวกขุนนางไปว่า อย่าเที่ยวป่าวประกาศออกไป องค์ชายสี่จึงพูดกับนางว่า ตั้งแต่เรื่ององค์เจ้าทายาทคนเดิม เสด็จพ่อของเขาก็ยังชอบคนที่ทำงานอยู่ แม้เขาเองจะมีคนสนับสนุนมากขึ้นเรื่อยๆ แต่อิงเจิ้งไม่ใช่คนที่จะรับมือด้วยง่ายๆ ภรรยาของเขาจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องมีตุ้มถ่วงน้ำหนัก และนางก็บอกกับเขาว่าตอนนี้นางท้องได้สี่เดือนแล้ว แล้วนางยังไปถามกับหมอตำแย หมอตำแยบอกนางว่านางอาจจะได้ลูกชาย องค์ชายสี่ดีใจไปอย่างมาก แล้วบอกกับภรรยาของเขาว่าถ้าเขาได้ลูกชาย เขาจะทำตามสัญญาที่เคยไว้ให้กับนางที่ตำหนักของชายาเหอ พระชายาเหอกับพระชายาชุน ได้เชิญเหล่าพระชายาขององค์ชายมาร่วมรับประทานอาหารกัน พระชายาองค์ชายสี่ก็เดินมาถึงคนสุดท้าย นางจึงบอกกับทุกคนว่านางตั้งครรภ์แล้ว นางค่อยๆเดินมาเพื่อความปลอดภัยหรือทำให้มาช้า และพระชายาเหอกับพระชายาชุนก็แสดงความยินดีกับนาง พระชายาชุนถามนางว่าตอนนี้ร่างกายเจ้าเป็นไงบ้าง ตอนนี้มีหมอหลวงคอยดูแลอย่างดี แต่พอได้กินอาหารพวกนี้ทำให้นางรู้สึกไม่ดีพระชายาชุนจึงสั่งให้เปลี่ยนอาหารทั้งชุด เสี่ยวเหวยก็รู้สึกผิดจึงขอโทษพระชายาสี่ พระชายาสี่จึงบอกว่าเจ้าไม่รู้เจ้าจะผิดได้ยังไง พระชายาชุนจึงหันมาถามซือซือกับเสี่ยวเหวยว่าเมื่อไหร่จะตั้งครรภ์สักที พระชายาเหอจึงช่วยพูดว่าปล่อยให้เป็นความคิดของเด็กๆไปเถอะไม่ต้องรีบร้อน ที่ท้องพระโรงฝ่าบาทได้ขอความคิดเห็นจากเหล่าบรรดาขุนนางว่าที่ซินฉวนกับฉางฉวนประสบภัยหนาว ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้าง องค์ชายสี่จึงรีบทูลว่าภัยหนาวทางซีเป่ยมีให้เห็นไม่บ่อย อย่างแรกเราต้องเลี่ยงการบาดเจ็บล้มตาย ทางฝ่ายทะเบียนราษฎร์ของเราที่เตรียมจัดสรรเงินไว้แล้ว แต่ถ้าเราส่งของไปจากเมืองหลวงซินฉวน เส้นทางห่างไกลมาก กลัวจะไม่ทันการ เราต้องขอความช่วยเหลือจากม่อฉวน เขามีประสบการณ์ต้านภัยหนาว องค์ชายสี่ยังพาดพิงองค์ชายหกว่า ช่วงนี้น้องหกอาจจะยุ่งไปมาก อาจจะตกหล่นไปบ้าง เขาเลยเสนอฝ่าบาทไปว่า เราต้องรีบส่งสารในนามกรมพลเรือนเก้าดินแดน ไปขอความช่วยเหลือจากม่อฉวนและจี้ฉวน องค์ชายหกจึงทูลกับฝ่าบาทว่า เขาได้ส่งจดหมายไปให้พี่ใหญ่แล้ว เขากับทางม่อฉวนตกลงกันว่า ทางม่อฉวนจะเตรียมสัตว์พาหนะและเสื้อขนสัตว์ไว้ ส่วนห้าตำบลที่ซีเป่ยต้องใช้ถ่านเร่งด่วน เขาได้โน้มน้าวไต้ฉวนให้มาช่วยเหลือแล้ว เขาจะเตรียมถ่านไม้และเสบียงอาหารไว้ให้ ฝ่าบาทก็ชมว่าองค์ชายหกทำได้ดีมาก หลังจากออกจากท้องพระโรง องค์ชายหกสังเกตว่าเหล่าขุนนางเป็นลุมล้อมองค์ชายสี่ องค์ชายเจ็ดเดินเข้ามาหาองค์ชายหกแล้วพูดว่าหากท่านต้องการคน ข้าจะสนับสนุนท่านเอง ที่ตำหนักของฝ่าบาท ฝ่าบาทได้พูดกับผู้ดูแลว่าคำพูดเอาหน้าใครก็พูดได้ คนที่ช่วยเหลือประชาชนได้จริง คนนั้นถึงจะจริงใจที่สุด ตอนนี้เจ้าสี่เข้ามาดูแลฝ่ายทะเบียนราษฎร์ทำให้นึกถึงข้าเมื่อตอนสมัยก่อน ส่วนเจ้าหกนั้นดูซื่อสัตย์แต่มองอีกทีเขาก็ดูคาดการณ์ได้ยาก ฝ่าบาทจึงสั่งผู้ดูแลว่าให้ออกราชโองการออกไปให้เขาทั้งสองคนไปบรรเทาภัยหนาวที่ซีเป่ย หากมีใครล้มตายสักคนด้วยภัยหนาวไม่ต้องกลับมาพบหน้าข้าอีก ที่จวนขององค์ชายหกขณะที่องค์ชายหกกำลังชื่นชมรองเท้าที่เสี่ยวเหวยทำให้อยู่นั้น เขาบอกว่าทำไมพื้นรองเท้าดูหนาเพราะใส่แล้วดูเบามากเลย สาวใช้ของเสี่ยวเหวยจึงบอกว่าพระชายาไปราชสำนักฝ่ายในเลือกวัสดุที่เบาที่สุด แล้วทาน้ำมันกันซึมที่พื้นรองเท้า ไม่ว่าวันที่ฝนตกหรือหิมะตกก็ไม่ต้องกลัวเปียกเลย แล้วองค์ชายหกจึงถามเสี่ยวเหวยว่าในตะกร้านั้นเขาเรียกว่าอะไร เสี่ยวเหวยจึงบอกเขาว่านี่คืออาหารสำเร็จรูปนำเอาเครื่องปรุงมาบดเป็นผงละเอียดผสมน้ำมันลงไปแล้วอัดเป็นก้อน เราแค่เอาใส่ไว้ในชามแล้วเติมน้ำร้อนลงไป มันก็จะละลายเป็นน้ำแกงได้แล้ว องค์ชายหกจึงคิดได้ว่าวิธีนี้เหมาะที่จะใช้บรรเทาทุกข์ที่สุด เสี่ยวเหวยจึงบอกองค์ชายหกว่าไห่ถางกังวลใจสถานการณ์ที่ฉางฉวนมาก พวกเราเลยคิดสูตรนี้ขึ้นมา เดี๋ยวจะเขียนรายละเอียดให้ พวกท่านให้คนทำตามก็พอ เสี่ยวเหวยจึงพูดด้วยความเป็นห่วงว่า เท่านี้ข้าก็ไม่ต้องกลัวว่าท่านจะหิวแล้ว แต่อย่ามัวแต่ทำงาน ลืมดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้เขียนจดหมายมาหาข้า องค์ชายหกกระซิบบอกเสี่ยวเหวยว่า เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง ขอแค่ข้ายังมีลมหายใจ ข้าต้องเขียนหาเจ้าแน่ เสี่ยวเหวยทำหน้าซีเรียสแล้วบอกว่าท่านอย่าพูดเล่นแบบนี้นะ สาวใช้จึงกระซิบบอกเสี่ยวเหวยว่าพรุ่งนี้องค์ชายก็จะไปแล้ว วันนี้ท่านนอนที่นี่เถอะ แล้วสาวใช้ก็วิ่งไปบอกองค์ชายหกว่าข้าไม่ทันระวังทำผ้าห่มของพระชายาเปียก ท่านไม่ว่าใช่ไหมถ้าคืนนี้จะองค์ชายหกจึงพูดสวนขึ้นมาว่าไม่เป็นไรก็เปลี่ยนผ้าห่ม สาวใช้จึงรีบบอกว่าไม่มีอีกผืนแล้วเจ้าค่ะ พอดีห้องเก็บของน้ำรั่วฝนตกผ้าห่มเปียกหมดเลย แล้วสาวใช้ก็หันไปถามผู้ดูแลซูใช่ไหมผู้ดูแลซู ผู้ดูแลซูรับมุกแล้วพูดว่าใช่ขอรับเปียกไปหมดเลย ท่านว่าพระชายารองจะนอนยังไง องค์ชายลองคิดวิธีดูพะยะค่ะ แล้วองค์ชายหกก็พูดขึ้นมาว่าถ้างั้นเอาผืนของข้าไปเลย แล้วทุกคนก็ต่างเงียบไป เสี่ยวเหวยจึงรีบพูดว่าไม่เป็นไรเจ้าค่ะ เดี๋ยวข้าใส่เสื้อหลายๆตัวก็แล้วกัน ท่านนอนพักผ่อนเถอะ แล้วเสี่ยวเหวยก็ลากสาวใช้ออกไป ผู้ดูแลซูจึงบอกองค์ชายหกว่าท่านยังจะคิดอีก คืนนี้ท่านพลาดอะไรดีๆไปหลายอย่าง แล้วผู้ดูแลซูก็เดินออกไป ที่จวนขององค์ชายสี่ พระชายาสี่นำเงินมาให้องค์ชายสี่ แล้วบอกองค์ชายสี่ว่ามีที่ไหนที่จะต้องจัดการ ก็ใช้เงินได้เต็มที่เลย ข้าน้อยก็จะระดมเงินบริจาคให้อีก ทำเป็นตัวอย่างให้ฝ่าบาททรงเห็น องค์ชายสี่จึงบอกนางว่าเจ้าตั้งครรภ์อยู่ไม่ต้องทำเรื่องพวกนี้หรอก นางจึงบอกองค์ชายสี่ว่าข้าน้อยไม่ไว้ใจใคร ทำเองดีกว่าเจ้าค่ะ อีกอย่างฝ่าบาทก็ประสงค์เช่นนี้ องค์ชายน่าจะเข้าใจดีใช่ไหมเจ้าคะ ขอแค่ขุนนางที่ห้าตำบลซีเป่ยทำออกมาได้ดีกว่าเจ้าหก เช่นนั้นฝ่าบาทย่อมมีคำตอบ องค์ชายสี่จึงบอกกับนางว่าข้าทำบุญด้วยอะไรถึงได้มีภรรยาดีเช่นนี้ นางจึงบอกองค์ชายสี่ว่าข้าซะอีกที่มีวาสนา ข้าเป็นแค่ลูกอนุภรรยา บ้านฝ่ายแม่ก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร ตอนแรกที่คัดเลือก เดิมทีข้าน้อยก็ไม่สามารถเป็นชายาเอกได้ แต่ข้าน้อยตัดสินใจสู้เพื่อตัวเอง จึงแอบไปพบกับองค์ชาย คิดไม่ถึงเลยว่าจะได้รับเมตตาจากองค์ชาย องค์ชายสี่จึงบอกกับนางว่าตอนนั้นที่เจ้าส่งภาชนะให้ข้า ข้าคิดไว้แล้วว่าวันหน้าจะต้องช่วยเหลือข้าได้แน่ นางจึงบอกองค์ชายสี่ว่าข้าจำได้ว่าตอนพิธีเข้าหอ เจ้าสิบยังหัวเราะเยาะท่าน พยายามดื้อรั้นเพื่อคนที่ไม่มีอะไรเลย แต่ไหนแต่ไรมา ท่านไม่เคยผิดใจกับลูกชายาเอกสองคนนั้นเลย แต่วันนั้นท่านพูดกับเจ้าสิบว่าเจ้าควรเรียกซีหยวนด้วยความเคารพว่าพี่สะใภ้สี่ ตั้งแต่ตอนนั้นข้าจึงคิดในใจว่าผู้ชายคนนี้ทำเพื่อข้า ถ้าวันข้างหน้าเขาต้องการอะไรข้าจะช่วยเหลือเขาให้ได้มา แล้วองค์ชายสี่กับองค์ชายหกก็ออกเดินทางไปพร้อมกับทหารและเสบียง ขณะที่เขาพักผ่อนระหว่างทาง องค์ชายหกจึงบอกองค์ชายสี่ว่าพวกเราควรรีบออกเดินทาง แต่องค์ชายสี่บอกเขาว่าที่นี่อยู่ใกล้อู่เสียงใช้เวลาไม่นาน ยังไงก็ทัน ให้เหล่าทหารพักผ่อนให้เต็มที่เถอะ องค์ชายหกจึงบอกเขาว่าแม้ที่อู่เสียงจะประสบภัยหนักที่สุด แต่กลับได้รับความสำคัญที่สุด คิดว่าคงไม่มีปัญหาหนักมาก ในทางกลับกัน ตำบลฉางเหอที่อยู่ห่างไกล ไม่ค่อยมีใครเหลียวแล มิเช่นนั้นพวกเราและองค์ชายสี่ก็สวนพูดขึ้นมาว่า เจ้าหก ถ้าทุกคนไม่เตรียมตัวให้พร้อม พวกเราจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ยังไง ถ้าเรารีบเร่งเข้าไปช่วย พอไปถึงสีเป่ย คนและม้ากับอ่อนแรง จะไม่ยิ่งเป็นปัญหาหรอ อีกอย่าง อู่เสียงเป็นตำบลสำคัญ ฝ่าบาททรงเป็นกังวลที่สุด หากทำอวดเก่งไปไกลถึงตำบลฉางเหอ จะไม่เป็นการจัดลำดับความสำคัญผิดหรอ องค์ชายหกจึงบอกว่าพี่สี่พูดถูกต้อง น้องเองไต่ตองไม่รอบคอบ แต่ครั้งนี้ภัยพิบัติรุนแรง อภัยด้วยที่น้องจะล่วงหน้าไปก่อน และองค์ชายหกก็ประกาศว่าทหารทุกคน ตำบลฉางเหออยู่ห่างไกล ขาดแคลนสิ่งของ สภาพภัยพิบัติไม่ต่างกับตำบลใหญ่ๆ แต่กลับไม่ค่อยมีใครเหลียวแล ชาวบ้านที่นั่นต้องการความช่วยเหลือจากพวกเรามากกว่า หากใครยินดีร่วมทางกับข้า ข้าจะให้เงินเพิ่มเป็นการส่วนตัววันละสองพวง หากใครไม่ยินดี ข้าก็จะไม่ฝืนใจ ก็มีทหารจำนวนหนึ่งสมัครใจไปพร้อมกับองค์ชายหก ที่หอสุรา ไหถังจึงพูดกับไปลู่ว่าบ้านเจ้าสี่นั่นเปิดรับบริจาคแล้ว ข้าดูรายการมาแล้ว ล้วนแต่ให้สินฉวน คงไปไม่ถึงฉางฉวนเป็นแน่ มิเช่นนั้นเราก็รวมเงินบางส่วนส่งไปให้ฉางฉวน ไปลู่จึงบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องเงินบริจาค เช่นนั้นก็มีตัวเลือกชั้นดีเลย แล้วทั้งสองคนก็ไปที่จวนองค์ชายสาม ระหว่างที่ทั้งสองคนเร่งองค์ชายสามอยู่นั้น องค์ชายสามกำลังคำนวณเงินอยู่ และพูดกับพวกนางว่าประมุขฉางฉวนก็ขอความช่วยเหลือมาแล้ว เสด็จพ่อต้องจัดการแน่ แล้วองค์ชายสามก็บอกว่าเสร็จแล้ว ยื่นเสนอรายงานเรื่องบรรเทาทุกข์ของฉางฉวนทั้งหมด ข้าจะทุ่มสุดกำลังให้เงินบรรเทาทุกข์ส่งไปที่ฉางฉวน องค์ชายสามจึงบอกไหถังว่าข้าเขียนจำนวนเงินไว้แล้ว ที่เจ้าทั้งสองคนบริจาคข้าก็เขียนไว้แล้ว ไหถังจึงบอกว่าท่านมีกิจการต้องเยอะบริจาคแค่ สามพัน ตำลึงเนี่ยนะ องค์ชายสามจึงบอกว่า สามพัน ตำลึงเนี่ยเยอะกับเบี้ยหวัดครึ่งชีวิตข้าเลยนะ ไปลู่จึงบอกว่าใช่ว่าท่านจะมีแต่เบี้ยหวัดซะเมื่อไหร่แล้วไปลู่ก็เอาไปเขียนตัวเลขใหม่ไหถังจึงบอกองค์ชายสามว่าท่านอย่าบอกว่าตัวเองจนที่ฉางฉวนเจอภัยพิบัติรุนแรงบ้านข้าเป็นขุนนางไม่ได้รับผลกระทบแต่ในตระกูลมีคนมากมายปลูกผลไหถังเลี้ยงชีพก็ขาดทุนย่อยยับตระกูลตงก็ยังเป็นขนาดนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงชาวบ้านทั่วไปไปลู่จึงพูดไหถังว่าพี่ไหถังอย่าเสียใจไปถึงยังไงที่นี่ก็เป็นปัญหาของบ้านเราคนอื่นที่ไหนเลยจะใส่ใจจริงๆองค์ชายสามจึงไปเพิ่มตัวเลขให้แล้วบอกว่าเดี๋ยวข้าให้เอง สามหมื่นห้าพัน ตำลึงพอหรือไม่ไหถังเจ้าอย่ากังวลเกินไปนะเดี๋ยวข้าจะส่งเงินไปให้บ้านพ่อตาเพิ่มอีกให้เขาปลูกต้นอ่อนที่มีคุณภาพดีเยอะๆแล้วไหถังก็พูดว่าขอบคุณองค์ชายสามมากเรื่องที่บ้านข้าข้าจัดการเองได้ท่านไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงหรอกเงินที่ท่านช่วยเหลือนี่ข้าขอบคุณแทนราษฎรฉางฉวนด้วยแล้วไหถังก็ไปลู่ก็รีบออกไปพอองค์ชายหกถึงตำบลฉางเหอเขาก็เห็นความเป็นอยู่ของราษฎรองค์ชายหกมีความกังวลใจเป็นอย่างมากหัวหน้าตู้ก็รีบมาคารวะและบอกว่าข้าน้อยคอยตรวจนับเสบียงอาหารอยู่จึงไม่ได้ไปต้อนรับโปรดอภัยให้ข้าด้วยองค์ชายหกจึงบอกกับเขาว่าไม่ต้องไปป่าวประกาศว่าข้าเป็นองค์ชายข้ามาช่วยเหลือภัยพิบัติหัวหน้าตู้จึงบอกว่าถ้างั้นข้าจะเรียกท่านว่าผู้มีพระคุณและองค์ชายหกก็สั่งให้องครักษ์ไปแจกจ่ายข้าวของให้กับผู้ประสบภัยหัวหน้าตู้จึงถามองค์ชายหกว่าของพวกนี้ทำไมทหารถึงลากขึ้นมาเองหรือขอรับองค์ชายหกจึงบอกว่าเส้นทางบนเขาลื่นขบวนม้ามาเองไม่ได้คิดไว้แล้วว่าสถานการณ์จะรุนแรงแต่ไม่คิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้หัวหน้าตู้จึงบอกองค์ชายหกว่าที่นี่อยู่ห่างไกลมากการช่วยเหลือก็จะช่วยเมืองที่อยู่ใกล้ๆก่อนตอนนี้เสบียงอาหารและยาก็ไม่พอหากท่านไม่มาก็ไม่รู้จริงๆว่าจะทำยังไงองค์ชายหกจึงบอกว่าข้าหาคนไปเจาะน้ำแข็งเปิดทางไว้แล้วขอแค่มีรถม้าเข้ามาได้อย่างก็จะง่ายขึ้นหัวหน้าตู้ก็บอกองค์ชายหกเข้าไปในที่พักก่อนพอเข้ามาถึงที่พักหัวหน้าตู้จึงบอกว่าข้าไม่นึกว่าทางเมืองหลวงจะส่งคนมาเลยไม่ได้จัดที่พักที่พอจะดูได้ให้ท่านองค์ชายหกจึงบอกกับเขาว่าข้ามาบรรเทาทุกข์ขอมีที่ให้เขียนหนังสือได้ก็พอแล้วหัวหน้าตู้ก็ส่งรายงานเสบียงให้องค์ชายหกดูองค์ชายหกจึงถามเขาว่าเหลือแค่นี้หรอหัวหน้าตู้จึงบอกกับเขาว่าที่อำเภออู่เสียงมีผู้ประสบภัยมากกว่าข้าวของต่างก็เร่งไปส่งที่นั่นพวกเราก็จนปัญญาจริงๆผู้มีพระคุณคงจะไม่ทอดทิ้งพวกเราใช่ไหมขอรับองค์ชายหกจึงบอกเขาว่าไม่ข้าจะต้องแก้ปัญหาให้พวกชาวบ้านที่จวนองค์ชายหกเสี่ยวเว่ยจึงถามกับสาวใช้ว่าจดหมายองค์ชายมาหรือยังสาวใช้จึงบอกกับนางว่าวันนี้ท่านถามหาแปดร้อยรอบแล้วเจ้าค่ะ แล้วเสี่ยวเว่ยก็จามขึ้นมา สาวใช้จึงแซวว่าสงสัยมีคนแอบคิดถึงอยู่แน่เลย เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าถ้าคิดถึงทำไมถึงไม่เขียนจดหมายหาข้าเลย สาวใช้จึงบอกกับนางว่านี่เพิ่งไม่กี่วันเองจะไปถึงชายแดนสีเป่ยก็ต้องเดินสักพัก เขียนจดหมายแล้วให้ศาลาพักม้าส่งกลับมาอีก ก็ต้องเดินทางอีกรอบ ต้องใช้เวลาหลายวันเจ้าค่ะ แล้วผู้ดูแลซูก็เดินเข้ามาพูดว่าคือเรื่องพระชายาองค์ชายสี่รวบรวมเงินช่วยผู้ประสบภัย วนถามมาถึงจวนเราแล้ว ท่านคิดว่าเราจะบริจาคเท่าไหร่ดี เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าพี่สะใภ้สี่ระดมเงินก็ถือว่าทำเพื่อส่วนรวม ดูว่าพระชายาเหอบริจาคเท่าไหร่ พวกเราให้น้อยกว่านางหน่อยก็แล้วกัน ผู้ดูแลซูจึงบอกว่าแต่เงินที่ท่านกับพระชายาองค์ชายสามบริจาคกันเป็นการส่วนตัว คนอื่นไม่มีใครรู้เลย ไม่เช่นนั้นเราจะได้ป่าวประกาศบ้าง เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าน้ำใจเล็กๆน้อยๆ หากบริจาคเพื่อจะเอาหน้ากลัวว่าจะไม่ได้เป็นการช่วยเหลืออย่างแท้จริง กลับกันจะให้คนเอาไปใช้ผิดที่ ผู้ดูแลซูจึงบอกว่าท่านดูพระชายาองค์ชายสี่สิ ป่าวประกาศไปทั่ว บอกองค์ชายสี่ให้นางจัดการเรื่องนี้ให้ดี เที่ยวยกย่ององค์ชายสี่ไปทั่ว ยังจะบอกอีกว่าเขาเขียนจดหมายมากำชับนางเรื่องนี้ด้วย ท่านว่าน่าโมโหหรือไม่ เสี่ยวเว่ยจึงถามว่าองค์ชายสี่เขียนจดหมายมาให้พระชายาแล้วหรอ แล้วสาวใช้ก็ส่งซิกไม่ให้ผู้ดูแลซูพูดต่อ เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าเช่นนั้นทำไมอิงเจิ้งยังไม่มีข่าวคราวเลยล่ะ หรือว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ข้างกายเขาก็ไม่มีใครช่วย เดี๋ยวข้าจะไปลองดูอีกทีว่ามีจดหมายมาหรือเปล่า ผู้ดูแลซูจึงห้ามนางไว้แล้วบอกว่าข้าไปดูมาแล้วไม่มีบางทีองค์ชายอาจจะยุ่งอยู่ เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าท่านบอกว่าดูเมื่อกี้แม่ว่าตอนนี้อาจจะมาแล้ว แล้วเสี่ยวเว่ยก็วิ่งออกไป ที่ตำบลฉางเหอ องค์ชายหกสั่งให้หัวหน้าตู้ไปสั่งทำรองเท้า เหมือนที่เสี่ยวเว่ยทำให้เขา แล้วสั่งหัวหน้าตู้ว่าให้แบ่งให้ทุกคน แล้วทำขนาดเล็กให้พวกเด็กๆด้วย แล้วก็มีท่านยายตาบอดคนหนึ่ง วิ่งมาขอความช่วยเหลือจากองค์ชายหก ท่านยายอยู่กับหลานสาวไม่มีอาหารกิน หน้าต่างก็ถูกลมหนาวพัดจนพังแล้ว หลานสาวของท่านยายหนาวจนเอาแต่ร้อง องค์ชายหกจึงถามว่าท่านยายต้องการอะไรบ้าง ท่านยายจึงบอกว่าต้องการอาหาร เสื้อผ้า ที่นอนหมอนมุ้ง องค์ชายหกจึงบอกกับท่านยายว่าเดี๋ยวจะส่งคนเอาไปให้ แล้วองค์ชายหกก็ถอดเสื้อคลุมให้ท่านยาย องค์ชายหกจึงบอกกับหัวหน้าตู้ว่าเอาทะเบียนบ้านไปตรวจสอบสถานการณ์ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้เสื้อผ้าเด็กๆสักสองสามชุด ปิดหน้าต่างให้สนิท แล้วองค์ชายหกก็มีอาการไอขึ้นมา หัวหน้าตู้จึงบอกว่าให้กลับไปพักผ่อนข้างในเถอะ ข้างนอกอากาศหนาว องค์ชายหกจึงบอกกับเขาว่าในวังมีเสื้อขนสัตว์และถ่านไม้ชั้นดี ข้าไม่กล้าพูดว่าหนาวหรอก มาที่อำเภออู่เสียงที่องค์ชายสี่รับผิดชอบอยู่ นายอำเภอบอกองค์ชายสี่ว่าตอนนี้ทางตะวันตกและทางเหนือเกิดภัยพิบัติรุนแรงที่สุด เมืองทางใต้ที่ตั้งจวนว่าการแทบจะไม่มีปัญหาแล้ว ตอนนี้เสบียงอาหารก็ไม่ได้ขาดอะไร แต่ทางตอนเหนือถ่านก็ยังไม่เพียงพอ องค์ชายสี่จึงบอกกับเขาว่าเดี๋ยวข้าจะให้คนส่งไปให้แต่ฐานชั้นดีที่มาจากเมืองหลวงก็มีไม่มากไปสำรวจสมโนครัวและแบ่งไปให้แต่ละบ้านเถอะและนายอำเภอจึงพูดขึ้นมาว่าข้าน้อยจะต้องเขียนรายงานเพิ่มเติมส่วนนี้ตามความเป็นจริงว่าองค์ชายสี่นำฐานที่ใช้ส่วนตัวได้บริจาคไปทั้งหมดแล้วมีอีกคนก็รายงานองค์ชายสี่ขึ้นมาว่าเมืองทางตอนใต้ก็ยังขาดเสื้อผ้ากันหนาวองค์ชายสี่จึงตอบเขาไปว่าข้ารู้แล้วเดี๋ยวจะสั่งให้คนไปส่งให้พร้อมกันและเขาก็พูดกับองค์ชายสี่ว่าแต่ข้าน้อยตรวจสอบคลังเสบียงแล้วเกรงว่าชุดกันหนาวนี้จะมีไม่พอองค์ชายสี่จึงบอกว่าข้าไม่กังวลว่าจะแบ่งมากน้อยแต่กังวลว่าจะแบ่งไม่เท่าเทียมผ้ามีพอใช่หรือไม่เอาอย่างนี้นำฝ้ายในชุดกันหนาวออกมาหนึ่งชุดทำให้เป็นสองชุดรับรองว่าแต่ละคนจะมีเสื้อคลุมกันหนาวสรุปก็คือห้ามให้มีคนหนาวตายนายอำเภอจึงบอกว่าองค์ชายสี่มีใจนึกถึงประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ล้วนแต่ถามด้วยตัวเองข้าน้อยจะกราบทูลฝ่าบาทโดยละเอียดองค์ชายสี่จึงบอกกับนายอำเภอว่าการช่วยภัยพิบัติครั้งนี้นายอำเภอฉูมีความชอบไม่น้อยวันหน้าเจ้าจะต้องก้าวหน้าแน่นอนที่ฉางเหอขณะที่องค์ชายหกเขียนรายงานอยู่นั้นองครักษ์ก็เข้ามาแล้วแจ้งกับเขาว่าน้ำแข็งตรงถนนจัดการเรียบร้อยแล้วขอรับแต่ข้าน้อยได้ยินพรานในป่าบอกว่ารอบๆฉางเหอเดิมทีมีกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งออกปล้นพวกเขายึดพื้นที่ป่าตั้งตัวเป็นใหญ่ออกปล้นสะดมชาวบ้านตอนนี้ภัยพิบัติรุนแรงพวกเขาก็ยิ่งเหิมเกริมองค์ชายหกจึงบอกองครักษ์ว่าหัวหน้าเขตบอกข้าแล้วแต่ว่าพวกเขามีคนจำนวนไม่พออย่างนั้นเราจะบุ่มบ่ามไม่ได้เอารายงานนี้ไปส่งที่ตำบลอู่เสียงก่อนมอบให้องค์ชายสี่อีกอย่างข้ามีเรื่องส่วนตัวจะรบกวนเจ้าเจ้าช่วยเอาจดหมายฉบับนี้ไปส่งที่ศาลาพักม้าได้หรือไม่หาคนนำไปส่งที่จวนจิ้งหยวนองครักษ์จึงบอกกับเขาว่าองค์ชายท่านอย่าได้เกรงใจข้าได้รับใช้ท่านนับเป็นเกียรติของผู้น้อยระหว่างนั้นองค์ชายหกก็มีอาการไอออกมาองครักษ์หันไปเห็นเตาถ่านไม่มีถ่านอยู่สักก้อนเขาจึงบอกองค์ชายหกว่าข้าน้อยจะไปเอามาจากหัวหน้าเขตมาเพิ่มให้ขอรับองค์ชายหกจึงห้ามเขาและบอกว่าเอามาให้ข้าต้องไปเบียดบังของพวกเจ้าเดิมทีถ่านก็มีไม่มากเจ้ากับเหล่าพี่น้องต้องเดินทางตามเขาจะให้หนาวไม่ได้เขาจึงบอกว่าไม่ต้องห่วงข้าข้ามีเสื้อคลุมที่ตำบลอู่เสียงขณะที่องค์ชายสี่ทานอาหารกับนายอำเภออยู่นั้นองครักษ์ก็นำรายงานขององค์ชายหกมาให้เขาองค์ชายสี่ได้อ่านรายงานแล้วพูดขึ้นมาว่าสถานการณ์ภัยพิบัติที่ฉางเหอร้ายแรงถึงเพียงนี้ทำไมยังมีโจรป่าอีกนายอำเภอจึงบอกว่าองค์ชายที่ฉางเหอมีภัยพิบัติก็จริงแต่ว่าความช่วยเหลือไปไม่ทันการทำได้แค่รักษาอู่เสียงไว้ก่อนองค์ชายหกจึงบอกว่าอู่เสียงก็ต้องรักษาแต่ก็ไม่ใช่จะไม่สนใจฉางเหอจะเป็นหรือจะตายหากเกิดข้อผิดพลาดขึ้นเราก็จะแพ้ทั้งกระดาน นายอำเภอลงไปคุกเข่าและพูดกับองค์ชายสี่ว่าข้าน้อยผิดไปแล้วข้าน้อยจะรีบช่วยเหลือทันทีพะยะค่ะองค์ชายสี่บอกให้เขาลุกขึ้นแล้วบอกกับเขาว่าตรวจนับที่คลังเสบียงส่งข้าวให้ฉางเหอหมื่นตันองครักษ์จึงบอกองค์ชายสี่ว่าองค์ชายสี่ข้าวร้อยชั่งพอให้คนแค่สามร้อยคนถึงห้าร้อยคนกินได้แค่หนึ่งวันหมื่นตันไม่พอจริงๆขอรับองค์ชายหกลงไปสำรวจด้วยตัวเองคำนวณแล้วว่าตำบลฉางเหอมีประชากรทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คนจึงให้ข้าน้อยมาขอองค์ชายสี่ให้ส่งข้าวสาร ห้าหมื่น ตันเพื่อคลี่คลายปัญหาเฉพาะหน้าองค์ชายสี่จึงชมองค์ชายหกว่าน้องหกนี่ช่างละเอียดรอบคอบจริงๆถึงกับลงไปสำรวจด้วยตัวเองในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ส่งให้เขาห้าหมื่นตันแล้วกันระหว่างนั้นองค์ชายสี่ก็ให้องครักษ์ออกไปนายอำเภอจึงพูดกับองค์ชายสี่ว่าองค์ชายวางใจได้นะขอรับข้าวห้าหมื่นตันจะต้องระบุในรายงานเน้นบรรยายเป็นส่วนสำคัญองค์ชายสี่จึงบอกกับเขาว่าสถานการณ์ภัยพิบัติของฉางเหอช่างน่ากังวลใจจริงๆให้เกิดข้อผิดพลาดไม่ได้เด็ดขาดใต้เท้าฉู่จากความเห็นของเจ้าอู่เสียงจะต้องส่งทหารไปจับโจรหรือเปล่านายอำเภอจึงบอกกับเขาว่าโจรกลุ่มนี้ข้าน้อยได้ยินชื่อมานานแต่ตามหลักแล้วเขาก่อเรื่องในเขตฉางเหอก็น่าจะถือว่าอยู่ในความรับผิดชอบขององค์ชายหกตามหลักเขาก็ควรเป็นคนจัดการยิ่งไปกว่านั้นภัยพิบัติของอู่เสียงก็ยังรุนแรงองค์ชายสี่กับข้าน้อยก็ส่งคนไปไม่ได้จริงๆองค์ชายสี่จึงบอกกับนายอำเภอว่านั่นสิก็หวังว่าน้องหกจะกำราบโจรป่าได้นายอำเภอจึงบอกกับเขาว่าองครักษ์ที่ติดตามองค์ชายหกคนนั้นเมื่อครู่ก่อนข้าจะเข้ามาเขาได้แวะไปที่ศาลาพักม้าบอกว่ามีจดหมายด่วนต้องส่งไปที่จวนจิ้งหยวนอีกอย่างข้าน้อยยังสืบรู้มาว่าองค์ชายหกเหมือนว่าจะป่วยนะขอรับที่ฉางเหอองครักษ์ได้นำข้าวสารกลับมาแต่ระหว่างทางเขาเจอโจรป่าจึงโดนปล้นไปส่วนหนึ่งเขามารับโทษกับองค์ชายหกองค์ชายหกจึงสั่งให้พวกเขาลุกขึ้นองค์ชายหกจึงบอกว่าให้เอาเสบียงที่เหลือไปแจกจ่ายราษฎรทั้งหมดองค์ชายหกจึงมากระซิบกับองครักษ์ว่าปลอดภัยก็ถือว่าโชคดีมากแล้วพวกเจ้าไปพักผ่อนให้เต็มที่เถอะแล้วองค์ชายหกก็เริ่มมีอาการไอหนักขึ้นหัวหน้าตู้ก็บอกกับเขาว่าจะไปหาหมอมาดูอาการให้เขาองค์ชายหกก็ปฏิเสธเขาบอกว่าตำบลนี้มีหมอแค่สองคนพวกเขาก็ยุ่งมากพอแล้วเดี๋ยวข้าต้มยากินนิดหน่อยก็หายที่จวนองค์ชายสี่ทหารได้มาส่งข่าวกับพระชายาองค์ชายสี่ว่าองค์ชายหกจะส่งจดหมายด่วนไปที่จวนจิ้งหยวนแต่พวกเราดักไว้ได้จึงส่งมาที่จวนเราก่อนองค์ชายยังบอกอีกว่าฉางเหอที่ที่องค์ชายหกอยู่นั้นไม่ค่อยสงบเท่าไหร่โจรป่าออกอาละวาดแย่งชิงเสบียงอาหารพระชายาองค์ชายสี่จึงบอกว่าเจ้าขี่ม้ากลับไปบอกว่าข้ารู้แล้วว่าข้าควรทำยังไงสาวใช้จึงถามว่าพระชายาหากถูกพบว่าแอบยักยอกจดหมายส่วนตัวพระชายาจึงพูดว่าก็แค่จดหมายส่วนตัวไม่ใช่รายงานซะหน่อยไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวหลีเว่ยนางไม่ได้รับจดหมายเจ้าหกตัวก็อยู่ในป่าเขาเส้นทางห่างไกลติดต่อกันไม่ได้ก็คงยิ่งจะกังวลเวลานี้ก็ทำได้แค่ต้องสุมไฟเข้าไปหน่อยพวกเขาก็อยู่กันไม่ติดแล้วที่จวนขององค์ชายหกเสี่ยวเว่ยนั่งรอจดหมายองค์ชายหกด้วยความเป็นกังวลใจ ระหว่างนั้นพระชายาองค์ชายสีก็เข้ามาและบอกกับนางว่าน้องสะใภ้เกิดเรื่องใหญ่แล้วตำบลฉางเหอที่น้องหกอยู่มีโจรป่าบุกเกรงว่าจะร้ายมากกว่าดีพอรุ่งเช้าเสี่ยวเหวยก็มาที่หอสุราไหถังก็ปลอบใจนางว่าเจ้าไม่ต้องกังวลไปเดี๋ยวเหล่าซานก็มาแล้วแล้วองค์ชายสามก็วิ่งเข้ามาแล้วบอกว่าข้าไปสืบมาแล้วเจ้าสี่เขียนรายงานมาจริงๆตำบลฉางเหอมีโจรอาละวาดขบวนของเจ้าหกถูกโจรป่าดักปล้นขณะที่เสี่ยวเหวยกำลังตกใจอยู่นั้นชายสามจึงบอกกับนางว่าแต่รายละเอียดเหตุการณ์ยังไม่แน่ชัดโจรป่าอาจจะได้ไปแค่ของเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงนะไหถังจะบอกกับเสี่ยวเหวยว่าเสี่ยวเหวยเจ้าอย่ากังวลไปเจ้าก็รู้อันซีหยวนน่ะชอบหลอกล่อให้สับสนนี่มันยุแยงเจ้าชัดๆเจ้าอย่ากังวลจนขาดสติตัดสินใจอะไรผิดๆนะองค์ชายสามจึงบอกว่าใช่ข้าว่าเจ้าอย่าวู่วามเด็ดขาดนะเสี่ยวเหวยจึงบอกว่าพวกท่านทั้งสองคนไม่ต้องเป็นห่วงข้าแล้วเสี่ยวเหวยก็วิ่งออกไปแล้วเสี่ยวเหวยก็พาผู้ดูแลซูแล้วสาวใช้นั่งรถม้าออกมาผู้ดูแลซูจึงบอกว่าตำบลฉางเหอค่อนข้างกันดารจริงๆในแผนที่ก็ไม่ระบุไว้ชัดเจนรู้แต่ว่าอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภออูเสียงเสี่ยวเหวยจึงบอกกับเขาว่าเช่นนั้นพวกเราก็ไปตามทางหลักก็น่าจะไม่มีอันตรายอะไรข้างหน้าถ้ามีศาลาพักม้าเราก็เขียนจดหมายแจ้งไปที่อำเภออูเสียงถึงเวลานั้นจดหมายไปถึงพวกเราก็คงไปถึงแล้วพวกเขาคงไม่ส่งตัวพวกเรากลับหรอกไปถึงอูเสียงก็น่าจะมีเจ้าหน้าที่และอารักขาเราไปที่ตำบลฉางเหอเสี่ยวเหวยจึงบอกว่าครั้งนี้ข้าพาพวกเจ้าสามคนมาลำบากแล้วหากข้าบอกคนอื่นคงไม่มีใครยอมให้ข้ามาแน่แต่อิงเจิ้งไม่ได้เขียนจดหมายกลับมาเลยข้ากังวลใจมากจริงๆผู้ดูแลซูจึงบอกว่าพระชายาดูพูดเข้าท่านก็ทำเพื่อองค์ชายนี่ก็เป็นหน้าที่ข้าอยู่แล้วท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะปกป้องท่านให้ปลอดภัยท่านพักผ่อนต่อเถอะพอตกกลางคืนพวกเขาก็หยุดพักกลางป่าผู้ดูแลซูจึงบอกว่าข้าขอโทษจริงๆที่ข้าพามาผิดทางเสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าข้าบอกแล้วไงว่าพวกเราไม่โทษท่านพอเสี่ยวเว่ยจุดไฟติดเสี่ยวเว่ยจึงบอกกับพวกเขาว่าพวกเจ้าอยู่ในเมืองหลวงจนชินไม่รู้การใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเป็นยังไงระหว่างนั้นก็มีสาวใช้คนหนึ่งท้องร้องออกมาด้วยความหิวเสี่ยวเว่ยจึงควักหมั่นโถแป้งทอดแล้วเครื่องปรุงออกมาจากตัวแล้วแบ่งให้ทุกคนกินพอรุ่งเช้าทุกคนก็ออกเดินทางระหว่างที่เดินทางอยู่ก็มีพวกโจรซุ่มอยู่ข้างทางมาที่ตำบลฉางเหอขณะที่องค์ชายหกคุยเรื่องโจรป่ากับหัวหน้าตู้อยู่นั้นเขาจึงสั่งให้องครักษ์ไปสำรวจพื้นที่ระหว่างนั้นก็มีทหารมารายงานว่าองค์ชายสี่สั่งให้ข้ามาแจ้งว่าพระชายามุ่งหน้ามาที่ตำบลฉางเหอส่งข่าวมาที่ศาลาพักม้าของตำบลอู่เสียงแต่ทางศาลาพักม้ายังไม่พบตัวเลยเกรงว่าจะเกิดเรื่องขึ้นระหว่างทางพะยะค่ะ อี พี ที่สามสิบห้าจบแล้วนะคะเดี๋ยวไปต่อที่ อี พี สามสิบหกเลยค่ะ